อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คลิป EP หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่ง มุสาทวรรค มุสาวาทวรรคเจ็ด ธรรมเทศนาสิกขาบท ว่าด้วยการแสดงธรรม เรื่องพระอุทายี พระอนุบัญญัติ เรื่อง พระเรื่องอุบาสิกาจบ พระอนุบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหกคำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ จบอุบาสิกา จบเรื่องอุบาสิกา เรื่องพระฉัพพัคคี หกสิบสอง สมัยนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้ ห้าหกคำ จึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆ แล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหกคำ พวกภิกษุมักน้อยพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ฉะไหน พวกฉัพพัคคี ฉะไหนภิกษุพวกฉัพพัคคีจึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหกคำเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวก ภิกษุฉัพพัคคีโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ กัน หนึ่งมุสาวาทวรรคเจ็ด ธรรม เทศนาสิกขาบท สิกขาบทวิภังค์ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถาม พวกภิกษุฉัพพัคคีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า พวกเธอให้บุรุษ ไม่รู้เดียงสา นั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหกคำจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงให้บุรุษไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหรือหกคำเล่า โมฆบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่เลื่อมใส ให้เลื่อมใสขึ้น แล้วจึงรับสั่งภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง ดังนี้ พระอนุบัญญัติ หกสิบสาม อหนึ่งภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าหรือหกคำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ หกสิบสี่ คำว่า อหนึ่ง ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด ที่นี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อหนึ่งใด คำว่าภิกษุ มีความหมายอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุ เพราะ เป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุ ในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรตไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย แต่เป็นหญิงที่รู้เดียงสาสามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิตและคำ พุพภาษิต คำหยาบ และ คำสุภาพ ที่ชื่อว่าเกินห้า หรือหกคำได้แก่ เกินกว่าห้า หรือหกคำ ที่ชื่อว่าธรรมได้แก่พุทธภาษิต สาวกภาษิต ฤาษีภาษิต เทวดาภาษิต ที่ประกอบด้วย อรรถ ที่ประกอบด้วยธรรม คำว่าแสดงคือแสดงเป็นบท ต้อง อาบัติปาจิตตีย์ทุกๆบท แสดงเป็นอักษร ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆอักษร คำว่าเว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ คือ ยกเว้นไว้แต่มีบุรุษผู้รู้ความอยู่ด้วย บุรุษที่ชื่อว่าเป็นผู้รู้เดียงสา คือ สามารถรับรู้ถ้อยคำสุภาษิต พุพภาษิต คำหยาบ และคำสุภาพ บทภาชินี ติกะปาจิตตีย์ หกสิบห้า มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าเป็นมาตุคาม แสดงธรรมเกินห้าหรือหกคำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษ รู้เดียงสาอยู่ มาตุคาม ภิกษุไม่แน่ใจ แสดงธรรมเกินห้าหรือหกคำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคาม แสดงธรรมเกินห้าหรือหกคำ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ กติ ทุกกฎ ติกะทุกกฎ ภิกษุแสดงธรรมแก่นางยักษ์ นางเปรต บัณเฑาะ หรือสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ซึ่งแปลงร่างเป็นหญิงมา มากกว่า ห้าหกคำ ต้องอาบัติทุกกฎ เว้นไว้แต่มีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ มิใช่มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่ามาตุคาม ต้องอาบัติทุกกฎ มิใช่ มาตุคาม ภิกษุไม่แน่ใจ ไม่ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุแน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่มาตุคาม ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่มาตุคาม ไม่ต้องอาบัติ กันหนึ่งมุสาวรรคมุสาวาทวรรคเจ็ด ธรรม เทศนาสิกขาบทอนาปฏิวาร อนาปฏิวารภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หกสิบหก หนึ่ง ภิกษุที่แสดงธรรมโดยมีบุรุษรู้เดียงสาอยู่ด้วย สอง ภิกษุแสดงธรรมเพียงห้าหรือหกคำ สาม ภิกษุแสดงธรรมต่ำกว่าห้าหรือหกคำ สี่ ภิกษุลุกขึ้นมาแล้วนั่งแสดงธรรมต่อไปอีก ห้า ภิกษุแสดงธรรมที่ที่มีมาตุคามลุกขึ้น แล้วนั่งลงอีก หก ภิกษุแสดงธรรมแก่มาตุคามอื่นต่อ เจ็ด ภิกษุถูกถามปัญหาแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามผู้ถาม แปด ภิกษุแสดงธรรมเพื่อคนอื่นแต่มีมาตุคามฟังด้วย เก้า ภิกษุวิกลจริต สิบ ภิกษุต้นบัญญัติ ธรรมเทศนาสิกขาบทที่เจ็ดจบ หนึ่ง มุสาวาทวรรค แปด ภูตา โล ภูตาโลจนะสิกขาบท ว่าด้วยการบอกอุตริมนุสธรรม ที่มีจริง เรื่องภิกษุชาวฝั่งแม่น้ำวัคคุ มุทา หกสิบเจ็ด สมัยนั้นพระผู้มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ กูคาคารศาลา ป่ามหาวันเขตเมืองเวสาลี ครั้งนั้น ภิกษุจำนวนมากเป็นเพื่อน เคยเห็นเคยคบกันมา จำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา คราวนั้นแคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แล้นแคลน ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูก ขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะ จะบิณฑบาตยังชีพได้ ภิกษุเหล่านั้นมีความคิดว่า บัดนี้แคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ ทำอย่างไรหนอพวกเราจึงจะพร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่ทะเลาะกัน อยู่จำพรรษาอย่างผาสุก และบิณฑบาตไม่ลำบาก ภิกษุบางพวกเสนอว่า ท่านทั้งหลายถ้าเช่นนั้น พวกเรามาช่วยกันทำงานของพวกคฤหัสถ์ เมื่อช่วย เมื่อช่วยทำงาน พวกเขาก็คงจะพอใจถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา ด้วยวิธีนี้แหละ พวกเราก็จะพร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่ทะเลาะกัน อยู่จำพรรษาอย่างผาสุก และบิณฑบาตไม่ลำบาก ภิกษุอีกพวกหนึ่งเสนอว่า อย่าเลย ท่านทั้งหลาย ทำไมพวกเราจะต้องไปช่วยกันทำงานของพวกคฤหัสถ์ ขอให้พวกเรามาช่วยกันทำหน้าที่ทูตนำข่าวสารให้พวกคฤหัสถ์จะดีกว่า เมื่อทำอย่างนี้ พวกคฤหัสถ์ก็จะพอใจถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา โดยวิธีนี้แหละ พวกเราก็จะพร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่ทะเลาะกัน อยู่จำพรรษาอย่างผาสุก และบิณฑบาตไม่ลำบาก หมายเหตุ พระวินัยมหาวิภังค์แปลเล่มหนึ่งข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ว่าด้วยการอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน กัน หนึ่ง มุสาวาทวรรค แปด ภูตาโลจนะสิกขาบท นิทานวัตถุ ภิกษุอีกพวกหนึ่งเสนอว่า อย่าเลยท่านทั้งหลาย ทำไมพวกเราจะต้องไปช่วยทำงานหรือทำงานหน้าที่ทูตนำข่าวสารให้พวกคฤหัสถ์ ทางที่ดีพวกเรามากล่าวอวดอุตริมนุสธรรมของกันและกันให้พวกคฤหัสถ์ฟัง ภิกษุรูปโน้นได้ปฐมญาณ รูปโน้นได้ทุติยญาณ รูปโน้นได้ตติยญาณ รูปโน้นได้จตุตถญาณ รูปโน้นเป็นพระโสดาบัน รูปโน้นเป็นพระสกทาคามี รูปโน้นเป็นพระอนาคามี รูปโน้นเป็นพระอรหันต์ รูปโน้นได้วิชาสาม รูปโน้นได้อภิญญาหก เมื่อพูดอย่างนี้ พวกคฤหัสถ์ก็คงจะพอใจถวายบิณฑบาตแก่พวกเรา โดยวิธีนี้เราจะพร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่ทะเลาะกัน อยู่จำพรรษาอย่างผาสุก และบิณฑบาตไม่ลำบาก ในที่สุด ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดก็ตกลงกันว่า ท่านทั้งหลายวิธีที่พวกเราพากันกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมของกันและกันให้พวกคฤหัสถ์ฟัง เป็นวิธีที่ดีกว่าวิธีอื่น ต่อมาภิกษุเหล่านั้นได้พากันกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมของกันและกันให้พวกคฤหัสถ์ฟัง ภิกษุรูปโน้นได้ปฐมญาณ ภิกษุรูปโน้นได้จตุตถญาณ รูปโน้นเป็นพระโสดาบัน รูปโน้นได้อภิญญาหก ครั้งนั้นแล ประชาชนพากันยินดีว่า เป็นลาภของพวกเราแล้วหนอ พวกเราได้ดีแล้วหนอ ที่มีภิกษุทั้งหลายเช่นนี้ มาอยู่จำพรรษา เพราะแต่ก่อน เพราะแต่ก่อนนี้พวกเราไม่มีภิกษุทั้งหลายที่มีคุณสมบัติเหมือนอย่างภิกษุผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมเหล่านี้มาอยู่จำพรรษาเลย โภชนะอาหาร คาคาทนิยะของเคี้ยว สายนิยะของลิ้ม ปานะของดื่ม โภชนะวงเล็บอาหาร คาทนิยะวงเล็บของเคี้ยว สายนิยะวงเล็บของลิ้ม ปานะวงเล็บเครื่องดื่ม ชนิดที่พวกเขาจะถวายภิกษุเหล่านั้น พวกเขาไม่รับประทาน ไม่ขบเคี้ยว ไม่ลิ้ม ไม่ดื่มด้วยตนเอง ทั้งไม่ให้แก่มารดาบิดาบุตร ภรรยา คนรับใช้ กรรมกร มิตร อมาตย์ ญาติ สาโลหิต ภิกษุเหล่านั้นจึงเป็นผู้มี น้ำมีนวล มีอินทรีย์ผ่องใส มีใบหน้าอิ่มเอิบ มีผิวพรรณผุดผ่อง หกสิบแปด มีประเพณีอยู่ว่า เมื่อภิกษุทั้งหลายออกพรรษาแล้วจะไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นภิกษุเหล่านั้นจำพรรษาครบสามเดือน แล้วจึงเก็บเสนาสนะ ถือบาตรและจีวร ออกเดินมุ่งไปสู่กรุงเวสาลี จาริกไปโดยลำดับถึงกรุงเวสาลี ผ่านป่ามหาวัน ไปถึง คูทาคละศาลา แล้วเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วจึงถวายอภิวาท แล้วนั่งอยู่ณที่สมควร จบ ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คลิป EP หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด.